เตรียมพบกับงานมหกรรมเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี SiS Technology Showcase สองพันยี่สิบห้า Bangkok นวัตกรรมที่พร้อมขับเคลื่อนธุรกิจของคุณสู่อนาคต พบกับสุดยอดนวัตกรรมกว่า ร้อย แบรนด์ระดับโลกและ เจ็ดสิบ บูธนวัตกรรมที่จะพาคุณก้าวข้ามขีดจำกัดของเทคโนโลยี อี พี สี่ นี้เราจะพาคุณไปพบกับเทคโนโลยี SMB ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพให้ธุรกิจของคุณอย่างเต็มรูปแบบ Zoom Workplace Platform แพลตฟอร์มที่เชื่อมต่อการทำงานแบบไฮบริดอย่างไร้รอยต่อ ครอบคลุมการประชุมออนไลน์ ระบบแชท การโทร และโซลูชัน Office Digital ในแพลตฟอร์มเดียว พร้อมความปลอดภัยระดับองค์กร Microsoft สามหกห้า Copilot ผู้ช่วยอัจฉริยะที่ใช้พลัง เอ ไอ ช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเอกสาร จัดทำสรุปรายงาน หรือบริหารจัดการอีเมลแบบอัตโนมัติ Dobot Dobot Nova หุ่นยนต์แขนกลที่ออกแบบมาเพื่อภาคธุรกิจบริการ รองรับงานอัตโนมัติหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่ชงกาแฟ ไปจนถึงการให้บริการลูกค้า เพิ่มความแม่นยำลดต้นทุน และเสริมภาพลักษณ์นวัตกรรมให้ธุรกิจ แอล จี Self Ordering Kiosk Kiosk อัจฉริยะที่ช่วยให้ธุรกิจร้านอาหารและค้าปลีกดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ Ruijie Reyee Wi-Fi เจ็ด เทคโนโลยีเครือข่ายไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดที่ให้ความเร็วสูงกว่าเดิม รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์จำนวนมากในเวลาเดียวกัน Fanvil ไอ พี Phone Nurse Call System ระบบโทรศัพท์สำหรับองค์กรที่รองรับการทำงานร่วมกับแพลตฟอร์มชั้นนำ พร้อม Solution Nurse Call สำหรับโรงพยาบาล ช่วยเพิ่มความรวดเร็วในการประสานงานและการดูแลผู้ป่วย Logitech Conference Solutions Solution สำหรับการประชุมออนไลน์แบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นกล้อง เอ ไอ คุณภาพสูง ไมโครโฟนอัจฉริยะ และระบบเสียงคมชัด รองรับการใช้งานกับทุกแพลตฟอร์มประชุมยอดนิยม Leyard แอล อี ดี Solution หน้าจอ แอล อี ดี คุณภาพสูง ที่ออกแบบมาเพื่อการแสดงผลภาพ และวิดีโอที่คมชัดระดับมืออาชีพ รองรับการใช้งานในห้องประชุม ศูนย์ควบคุม และสื่อโฆษณาดิจิทัล Mac Hub Meeting Room Solutions Solution ห้องประชุมอัจฉริยะที่รวมจอสัมผัสกล้อง เอ ไอ และระบบเสียงคุณภาพสูงไว้ในอุปกรณ์เดียว Yealink วี ซี Solution ระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่รองรับทุกแพลตฟอร์มยอดนิยม มาพร้อมกล้องความละเอียดสูง ระบบเสียงที่คมชัด และการเชื่อมต่อที่เสถียรเหมาะสำหรับทุกขนาดองค์กร Horian Smart Education Solution เพื่อการศึกษายุคดิจิทัล ด้วยจออัจฉริยะที่รองรับการสอนแบบ Interactive รองรับการเขียนด้วยมือ พร้อมซอฟต์แวร์ เพื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย เอช พี Poly Solution ประชุมครบวงจร มาพร้อมกล้องคุณภาพสูง ลำโพง และไมโครโฟนในตัว ให้เสียงคมชัด รองรับ Zoom และ Microsoft Teams ควบคุมง่ายด้วย Touch Controller Jabra สัมผัสการประชุมแบบมืออาชีพด้วย Jabra PanaCast ห้าสิบ วี บี เอส กล้องมุมมอง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โฟร์ เค Ultra เอช ดี พร้อมระบบเสียงคมชัด Hisense Digital Signage ป้ายประชาสัมพันธ์ดิจิทัลอัจฉริยะที่มาพร้อมระบบ Vision Info Cloud ช่วยให้บริหารจัดการคอนเทนต์ได้ง่าย เหมาะสำหรับธุรกิจค้าปลีก โรงแรมและองค์กร บี เอ็ม บี Audio System ระบบเสียงคุณภาพระดับพรีเมียมสำหรับห้องประชุมและงานอีเวนต์ ให้เสียงที่คมชัดและสมจริง รองรับการใช้งานทั้งภายในและภายนอกสถานที่ iMago Interactive Board กระดานอัจฉริยะที่รองรับการเขียนหลายภาษา มีฟังก์ชัน เอ ไอ ช่วยแปลภาษาแบบเรียลไทม์ เหมาะสำหรับการเรียนการสอนและการประชุม ที่ต้องการการทำงานร่วมกันแบบไฮเทค Canon พี ที แซด Camera กล้องหมุนอัตโนมัติที่ให้ภาพคมชัดระดับ สี่ เค รองรับการใช้งานทั้งในสตูดิโอ ห้องประชุม และงานถ่ายทอดสด ปรับมุมมองได้อัตโนมัติ ตอบโจทย์การใช้งานระดับมืออาชีพ โอกาสเดียวที่คุณจะได้สัมผัสเทคโนโลยีแห่งอนาคต พร้อมแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้เชี่ยวชาญระดับโลก พบกันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น ห้า ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ แล้วพบกัน